สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกฝากกด subscribe ช่องโฟมด้วยนะครับ ไปเจอเทรนด์อันนึงมาที่รู้สึกว่าแบบอินมากๆเลย เพราะว่าเห็นแล้วแบบดูเป็นเรามากอะถ้าเกิดว่าทุกคนที่ถ่ายแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเห็นเทรนด์นี้นั่นก็คือ heat stroke makeup trend นั่นเอง ไอ้เจ้าเทรนด์นี้เนี่ยมันมาจากนิตยสาร GQ China ในคอนเซปต์ heat stroke นั่นเองก็คือการแบบว่าไปโดนแดดเผา burn แดดในช่วงซัมเมอร์ของประเทศบ้านเขาอะเนาะเราจะมาทำ makeup กัน ซึ่งบอกเลยว่าโฟมอะได้ทำคลิปไปแล้วใน TikTok แล้วก็ IG นะครับ คนก็ชอบเยอะแล้วก็คนก็ทักเข้ามาคุยกันเยอะเหมือนกันว่าแบบใช้อะไรยังไงเนาะในวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำเป็นคลิปยาวคลิป YouTube เลยนะครับ อาจจะมีสิ่งที่โฟมได้เรียนรู้จากครั้งก่อนเนี่ยว่าแบบเราทำอะไรผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็จะมานำเสนอใหม่ในครั้งนี้ อาจจะแบบดูโอเคมากขึ้นละกันเนาะไม่รู้ว่าจะออกมาดีกว่าเดิมหรือเปล่านะ มาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง Blush Gala อันนี้เบอร์ 03 Red Roller ความดีงามก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี 2 หัว ด้านแรกเนี่ยจะเป็นหัวแปรงแล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวที่เป็นหัว blush นะครับซึ่งสีที่โฟมใช้เนี่ยมันก็จะเป็นสีที่แบบสีแดงเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงนึงตรงที่ว่าโฟมจะใช้อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ใน TikTok เนาะก็จะใช้เป็น MAC อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา อันนี้เนี่ยจะมีความ glow ออกส้มๆนิดนึง เราจะเอามาไล่สีกับบริเวณจุดที่ไม่ได้เป็นจุดที่แบบ burn แดดมากขนาดนั้นคอนซีลเลอร์นะครับจำเป็นมากๆจะต้องใช้ในการแบบทำให้หลายๆ อย่างมีมิติมากขึ้นไฮไลท์ของอลิเชียนะครับทำให้จุดต่างๆที่กระทบแสงเนี่ยมีความ glow มากขึ้น step แรกเนี่ยเราก็จะต้องทำการทา blush ที่หน้าก่อนนะ เน้นแดงไปเลยนะ เน้นแดงแบบจัดๆได้เลย แล้วก็หันหน้าไปทางแสงใช่ไหมดูว่าแบบตรงไหนที่มันเป็นจุดที่โดนแสงสีขาวเยอะที่สุดอะไรแบบเนี้ยลงตรงนั้นอะเยอะๆได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ ไล่ลงมาได้นะ เหมือนแบบโดนแดดนิดนึงใช้แปรงอันนี้นะครับ เกลี่ยลงมา วนๆๆๆอย่างเงี้ยเกลี่ยขึ้นนะ ขึ้นให้มันเป็นเหมือนแบบไปโดนถึงบริเวณหน้าผากนะครับ บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่โดนแดดเยอะเหมือนกันก็สามารถโบกลงมาได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่า blush เนี่ยมันไม่ถึงใจเราใช้นิ้วเกลี่ยเอาได้ มัน blend เข้ากับผิวได้ง่ายกว่าเวลาใช้ blush คือเวลาทาออกมาแล้วเนี่ยมันจะแดงเยอะไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเวลาเราโดนแดดเยอะๆเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ได้อีกเยอะ ตรงนี้ได้อีก แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ให้มันมีความอมส้มติดส้มนิดนึงตัวนี้คือทาตรงนี้ให้มันดูเป็นไล่สีออกส้มๆหน่อย แต่จริงๆนะเราว่าสีแดงอีก แล้วก็นิ้วเลยวนเลย เกลี่ยลงมาตรงนี้หน่อย ให้มันดูเป็นกรอบหน้านิดนึง จุดตรงนี้เยอะสุดได้ ถ้ากลัวเยอะเกินไปนะครับ ใช้แบบว่านิ้วแต้มเอา ในกล้องคือแบบดูเบามากอะความจริงมันแดงมากแล้วอะตรงหน้าเนี่ยความแดงได้ละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่คอนซีลเลอร์กันนะครับ เราจะทำให้มันมีความเหมือนแบบตายังขาวอยู่ ตายังไม่ได้แบบโดนแดดมาก กลมๆไปเลยเพราะว่าเหมือนแบบว่าจะเป็นจุดที่ไม่ได้โดนแดดรู้สึกว่าวันนี้แต่งเบากว่ารอบที่แล้วนะเพราะว่ารอบที่แล้วแบบแดงจัดแดงเข้มมากกว่านี้อีกนะครับชอบลุคนี้มากเพราะว่ามันง่ายแล้วมันแบบมันก็โอเคที่จะทำให้มันเละๆได้ <laughs> เพราะว่ามันแต่งรูปได้ไงทุกคนลงไฮไลท์ให้มันดูมีความแบบเล่นแสงผมจะใช้อันที่มี glitter นิดนึง ลงบริเวณตรงที่มันแบบโดนแสง ในส่วนของหน้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไฮไลท์ของ makeup look นี้เลยเนี่ยคือการที่ผิวตัวโดนแดดไปด้วยนั่นเองมันมีความวาวนิดนึงเนาะเราจะใช้เสื้อกล้ามนะครับแบบนี้แล้วโฟมก็จะใช้ blush gala ตัวเดิมนะครับในการลงผิวลงตามผิวได้เลยแต่ว่าเว้นรอยเสื้อกล้ามเอาไว้นะถูถูวนไปเลยวนไปเลยอย่างงี้ถูลงไปบริเวณที่แบบเป็นจุดที่กระทบแสงนะครับผมบริเวณหัวไหล่น่าจะกระทบแสงเยอะที่สุดอย่างเงี้ย โดนแสงเยอะก็ถูวนไปเลย คอนิดหน่อย คือต้องขออวยยศ blush อันนี้นะครับสีมันแบบมันได้อะแดงแบบว่าแดงเลือดฝาดจริงๆนะครับคือจริงๆอ่ะไม่ต้องทำให้มันเท่ากันก็ได้นะมันจะเป็นจุดที่แบบเข้มหน่อยหรือว่าจางหน่อยก็ได้เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราไปโดนแดดอะผิวมันแดงไม่เท่ากันทั้งตัวอยู่แล้วเนาะแล้วต่อไปนะครับเราจะทำการถอดเสื้อแล้วก็มาวาดลายกันเนี่ยมันเป็นลายเสื้อกล้ามที่เป็นแบบเป็นทรงแบบธรรมดามากเลยนะครับแต่ว่าในแบบที่เขาถ่ายจริงๆเนี่ยมันจะเป็น feel แบบว่าดูเหมือนใส่เสื้อสายเดี่ยวนิดนึงอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนั้นอ่ะมันดูแฟชั่นแล้วมันดูแบบน่ารัก contrast กับความเป็นกล้ามของนายแบบจีนคนนั้นน่ะวิธีการที่เราจะทำสายเดี่ยวกันเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีสายเดี่ยวจริงๆเนาะเราก็แค่เอาคอนซีลเลอร์นะครับมาวาดให้เป็นเส้นใช่นี่นะครับเกลี่ยเลย อยากได้เสื้อแบบทรงไหนก็ไล่ลงมาได้ครับประมาณนี้เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามตัวเมื่อกี้แล้วมันก็จะมีความแบบน่ารักแบบลูกเล่นนิดนึงนะครับผมมาถึง step ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาสร้างลวดลายให้กับผิวของเรากันสิ่งที่ผมทำรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ใช้สร้อยอีกอันนึงนะครับตัวเหล็กอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบแนวนอนแล้วแนวตั้งสลับกันอ่ะซึ่งในวันนี้ผมก็เลยลองเตรียมสร้อยอีกแบบนึงมาที่เป็นแบบสร้อยแบนๆนะครับว่ามันจะสามารถทำลวดลายให้เราได้หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราว่าเราจะทำคอให้มันแดงอีกหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาเป็นลายสร้อยแล้วว่ามันจะชัดขึ้น ลุคนี้คือ ใช้สีแดงได้เปลืองมาก <laughs> เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยทาคอนซีลเลอร์ไปในด้านเดียวแล้วก็ทาให้เยอะๆเลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือมันไม่สำเร็จอะดิ <laughs> เราก็แปะ จุ๊บ จะรอดไหม เฮ้ยได้อยู่แบบนี้แหละประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่รอบนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเจลแบบเจลใสอยากรู้ว่ามันจะแบบผลลัพธ์ต่างกับการใช้น้ำไหมมันเป็นเจลแบบเจลแข็งนะก็เลยไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงไม่เคยใช้ด้วยนะ มันไม่เปียกอ่ะมันแข็งอ่ะมันเหนียวอ่ะไม่ค่อยได้เนาะเราว่าใช้น้ำก็น่าจะ work ละเดี๋ยวเอาน้ำช่วยหน่อยดีกว่า น้ำช่วยหน่อยมันก็จะมีความแบบไม่ต้องแข็งมากแบบเปียกๆ
Can you handle that? Can you handle?
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับลุคนี้เนี่ยโฟมอ่ะถ่ายรูปกับแสงที่เป็นแสงแดดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงนิดนึงเอามาตั้งถ่ายรูปเอาไปใส่แอป VSCO ในการแต่งสีอะไรใด ๆ ให้มันดูแบบว่าmood มันได้นิดนึงก็ประมาณนั้นก็โอเคแล้วเนาะคิดว่าน่าจะชอบกันนะครับคงไม่ยากหรอกเนาะลุคนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันง่ายมากเลย แล้วเราชอบลุคนี้มาก ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด subscribe ช่องของ FomefommeLog ไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปละกัน จะมาแต่งลุคอะไรอีกก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับในวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย